สวัสดีครับ <coughs> คลิปแชร์สินค้าไอเดียของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 17 สิงหาคมนะฮะ อย่าเรียกว่าประจำเลยแต่ว่าจัดทำดีกว่านะครับ อ่ะสินค้าตัวนี้ก็ผมว่าเพื่อนๆเคยเห็นแล้วนะครับ ในตลาดเมืองไทยก็ เสี่ยงลิขสิทธิ์ไหมเสี่ยงแต่ว่าเจ้าของสินค้าไม่ฟ้อง แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดเรารู้จักร้านค้านะครับ จับเสือมือเปล่าได้เลย เข้าเรื่องกันเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วก็ หลักสูตรของเรานะครับ เน้นเครื่องมือหาสินค้าขายดีนะครับทำให้เพื่อนๆจุดประกายว่า เฮ้ย อะไรบ้างที่ขายได้บน ebay Amazon แล้วเราก็ มาต่อยอดเทคนิควิเคราะห์ว่าธุรกิจดีน่าทำไม่น่าทำนะครับ อ่ะสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ขายบน eBay ได้ที่ 17.95 ค่าส่งอีก 5 เหรียญนะครับ เบ็ดเสร็จ detail เนี่ย เขาขายที่ราคา 558 บาท ค่าส่งอีก 155 ตกประมาณ 700 กำไรแน่นอน บอกเลยว่ากำไรแน่นอนนะครับ อ่ะ เพื่อนๆครับ ดูครับ มีคนไทยที่ขายบน eBay นะครับ หลักสูตรนี้ที่เพื่อนๆเราไปขายนะครับ ยอดขาย 200,000 เลยนะครับ ใน 90 วันนะ คนนี้ทำมาข้ามนี้นะทำมาตอนประมาณ 1 ปี ไม่ถึงปีด้วยนะครับ ทำยังไงครับ 1 นะฮะ ตั้งใจหาสินค้าที่ขายได้บน eBay 2 วิเคราะห์ อันนี้สำคัญมาก วิเคราะห์ไอ้ที่เขาขายได้เนี่ย ในตลาดขายได้จริงไหม ความต้องการตลาดเป็นอย่างไรนะครับ พอเรารู้แล้วปุ๊บ เราวิเคราะห์ keyword ต่อ เราก็ตั้งใจลงขายออนไลน์เนี่ยวันละชิ้น 2 ชิ้นเอง ไม่นานครับ วันละชั่วโมง 2 ชั่วโมงเท่านั้น ลงทุกวัน เก่งขึ้นลงวันละ 2 ชิ้น เก่งขึ้นลงวันละ 3 ชิ้นพอละ อย่ามากกว่านี้อย่ามากกว่านี้เดี๋ยวหาของไม่ทัน ทำอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ 1 ปี 2 ปี คุณจะมีกำไรจากการขาย eBay 30,000 40,000 50,000 อีกบางคนเป็นแสนผมเห็นมาแล้ว ขอให้คุณตั้งใจแค่นั้นเองครับ อ่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจ eBay ลองทำเองได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากหาที่เรียน oatonline.com ครับ เรามีโปรโมชั่นเพียบเลยนะฮะ เพื่อนๆมาสอบถามได้เลยนะครับ มีทั้งเรียนเดี่ยว แถมเครื่องมือ เรียนคู่นะฮะ ลดราคา 2,000 แถมเครื่องมือจุใจ 10 เดือน หรือแบบแชร์เครื่องมือเลย ไม่เอาแถมนะแบบแชร์เลย แถมแบบจุใจไปเลย 5 ปีนะครับ สนใจก็เข้ามาสอบถามได้เลยครับ ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ คลิกไปที่เพิ่มเพื่อนใน LINE นะครับหรือจะพิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่ LINE ของคุณเพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับ ที่นี่สอนแบบจับมือทำดูแลฟรีตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ เบอร์โทรปรึกษานะฮะ 0815511616 ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ วันนี้ 17 สิงหานะครับ หากเพื่อนๆ จะให้กำลังใจเราง่ายๆ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งครับ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นเรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram TV ยังไงก็ฝากติดตามเราเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้นะฮะ มีคนติดตามเราแล้วถึง 1327 ท่านนะครับ วันนี้ไม่มีคนใหม่แต่ขอบคุณคนเก่าที่ติดตามเราเสมอมาและเสมอไปนะครับ ขอบคุณด้วยจากใจของ oatonline.com ครับ จบคลิปดีกว่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ